ไข่ เกิดมีไฟมาไล่กลนให้มนค่าบ่พาชื่น อายุยืนบ่พอน้อยอยากคอยเล่แต่แม่งมวน สรรพสิ่งทั้งมวลบ่จีรังอยู่อังฟ้ายังหาลิ้นบ่อิ่มเลย บัดถึงข้าวเอาเอิง สิถึงทานาสุขเกิดงมงายบ่ให้ทุกสิลวงนาวบ่หันเก สำเภาแพ้สะพานเย็นเดินน้ำหอยแต่คอยมิน เฝ้าตัดสวนมวลมนทินทวินแล่อยู่ความเดือง สีเหลืองอลุง พงนาสุยาม เดนอ นี่ ยอมคำเหมือนทนประจันตคามหามผ่า ดีข้อมวนมาส่งลมเย็น ส่วนมาบ้านดานี้ไปบวชชีกระสุกลน ก็ของวนของความเขาเอาศีลธรรมเป็นดีเพลิง สุขเรื่องทุกคำเมื่อพอถือคอที่คุณเครื่อง นับตั้งแต่คำเหมือนได้ย้ายมาตั้งหลักปักฐานอยู่บ้านทงนาดีแห่งนี้ ก็นับเวลาหลายปีพอสมควรแล้ว ฐานะความเป็นอยู่ก็เริ่มดีขึ้นจากการค้าขาย ส่วนแบบบุญเฮือนก็ได้ไปบวชที่รักษาศีลภาวนาอยู่วัดป่า เมื่อนี้เข้าเหมือนบริส่วนในเบสกระมูจัดเตรียมสินค้าไว้ เมื่ออื่นบริสิพากันออกไปค้าขายตะเซาเสน่ห์ ในเบสครับ
ครับ
ผมมาที่ส่วนไอจัดเตรียมสินค้าไว้เมื่อนี้เมื่ออื่นสิพาออกตะเซาสิพาไปทางปัฏฐานครเสน่ห์ไอ
ไปค้าไปขายทั้งเมืองพระฐานคร
เบสครับ
เมืองที่เขาไปปราบแขกแต่สมัยคุณก็นี่ล่ะ
แมนเมืองอะไรเบส
เมืองนั้นมีแต่ผู้รวยๆนี่ไปค้าไปขายที่นี่กำไรดียังไงเนาะเนี่ยว่า
เป็นแต่ขายดียังว่าไอ
ละมุตัวเนี่ยไปสินค้าพวกตัว
เรียบร้อยแล้วครับ
จัดเตรียมแล้วเรียบร้อยมั้ย
แมนครับ
มาสั่นเฮาสุขูสุขคนมาซอยกันผลสินค้าเฮาลงเรือลงสำเภาสิได้ค้าขายต่อไปไปซอยกันผู้ละไม้ผู้ละมือปลาปะ
ไปหมูไป
สิเลือดสีคำตลอด
หนาว ทั่วแต่ อันนี้ยาฝนมาแรงหากระตาหาขอกิน แม่เพิ่นนี้ ถ้า ขวัญกะส่วนคนที่คน เยย แล้วบ่เคยกะหวนพอ อยากตายให้เสียสวย โทษเอาอ่างขนาดมาสวงดวงพระลมโซ แต่เอา เที่ยวขอเจ้าผู้บ่าวบุญ พี่ น้อง พี่นาง
จ้า
ปาด เกี่ยวเพิ่งเพื่อนหลังห่วงว่าคุ้ยลนแต่ลัง ช้างใส่เข่าเป็นอาข้าสะอ่อนเท่ ไปขอทางใส่ก็ไม่เคยเห็นเฮือนหลังไงปนีจ้าเธอด้วยเดี๋ยวนี้เอ้ย
ป้าดเพื่อนเผยมาหลังใหญ่กระดอเทลาเบิ่งไปเบิ่งมาคือหมองเขาออกมาบางหันเลย
สม
ดี โตเข่าขางหางเราเอียงกลางเราเอียงสิมาไปขอ นี่พออยู่เฮียนมาเนาะค่ะ
บ่มีดอก
โอ้เอาไปตัวเพิ่น
เลี้ยงหมาสิกัน ว้าย เลี้ยงไงหมาหลายตัวมาเจ๊ สารบ้างหมากัดเด้อ เจ๊ ว้าย เจ้าของบ้านไปเจ๊ก็มาไล่หมาเสียง
เอาเป็นบ้าดีไม่เจ้าคนมาถือหมาคอย
ตาย บางไหนน่ะเป็นหมาไม่เห็นคือสักแค่
โอ้ย
นั่งเบิ่งหนามาก่อนนะ
บักต้าบักต้า
หามึงเลย
ไหนล่ะ
เป็นทั้งหมาทั้งเป่าแข้ง นั่นแหละคือกูดิ ฮะ
ลุกไปแต่ล่างถึงเกิดเจ้า
เฮ็ดไปทั่วหลานี่กูไหล
นี่ คือกูมาย่างทางนึงกูถึงมาย่างสิกี่บัดนี้
เป็นสีดีนะแม่เนาะ
จะเป็นแท่นคอยจะแย่
ตาย ตาย
เสียงผู้ใดหวนหวนที่หน้าบ้านของเขา
มีคนมาเฮือนเฮาเด้อเบีย
จังหวะพวกแม่นเขาสิมารักหมาหน่อยอ้ายผมว่าเนาะ
ไม่
ก็ส่งกวนหมาแต่เนาะ
บ่ได้เด้
อันผู้อยู่หน้าบ้านมีธุระอย่างน้อเนาะ
โอ้ยคือจังสี่หรอกค่ะ
ครับ
ฉันกับน้องสาวทุกข์ยากปากหมองหลาย เลยมาสิมาขอท่านเขาจะ200กระสอบแม่โถ
ป้า
200
มาขอเป็นไรเนี่ยตั้งมา200กระสอบจะขอไปยัง
เดี๋ยวไปขายเติมน้ำมันรถ
รถผู้ใด
ส่วนโตเนาะ
ปื้อ
มีรถส่วนตัว
รถเคลื่อนตัวมาพร้อม
ยัง
โอ้สีประตูพ่อ
พ่วงทาง
โอ้ยเป็นกาฬสินธุ์เติมวันเดียวกับพ่อหรอ
ยูทูบ เดี๋ยวไปใส่หลังคาตัวที่หอดกันนาแลทุกคนเนาะ อัน
โอ้ย
ท่านได้จ้ากันบ่มีเข่าก็เอาเป็นเงินก็ได้
เนี่ย
ขันบ่มีเงินสวนโอนก็ได้จ้า
โอ้ย ครบวงจร
เอาหมายเลขพร้อมเพย์บ่
โอ้ยโอ้ยมาใส่โทรศัพท์ผมมีโทรศัพท์ดอกไทยเงื่อนเนี่ย
เนี่ยหลายบอกไงมาถูกเมย์เสียโทรศัพท์ของว่า
เอาไปมาสมัยโบราณเนาะ อันกันจะได้เขาอีหลีไอ้เห็นคือจังซุ่มหน้ามือว่านนี่ซา แล้วมันม้วนกูฟังแน่น้ำเป็นว่าน้ำขอเขาน่ะ
ผู้ข่อยรับมาเป็น
เอ้า น้ำบ่เปลี่ยนจังไหนเลยที่อยากได้อาจารย์ก็ลองเพลงม้วนๆให้ฟังได้สนอ
ร้องเพลงกับวัฒนา
โอ้ย
ของพี่กับวัฒนะไอเบีย
ลองเพลงกับวัฒนดีละอาจารย์ก็ฟ้อนงามๆหรือว่าเต้นงามๆให้เบิ่งได้สนอ
นั่นแหละให้วัฒนาค่าขัน
โอ้ยเฮ็ดหยังกับวัฒนจักอย่างจักแนวเลยเว้ยแล้วถนัดแนวไหนเลยนี่
ถนัดแน่แต่ล่อบายหำคนนั่นละ
ปลอดภัยโดยห้อง
ไปตัวถิ่นก็เดี๋ยวนะอุบัติศูนย์กับปีนี้
โอ้ยเป็นนิวเป็นตำ
ท่านเด้อจ้าว่าท่านถือว่าสาราสีดี
รักนะ เอาเขาไปเพิ่นเร็วๆแต่ว่าเอาไปว่างให้เดี๋ยวเอาเปล่ามาเลย ว่างไว้อะไรไปใกล้เล่าเถอะนะ
ถัง
เปล่ามาเด้อเปล่ามาเด้อ
ถังเขาใหญ่กว่าคนอีก
ห่วย เขามาให้ที่กระเทยเถอะ
ผู้ชายไหน
กระเทยทางใจ
ผู้ชายไหน
บุยบุย นี่เขาจะไหนมามุนเถอะ
เป็นตะไคร้ได้ไอ้เบี้ย
ว่าเป็นเขาหน้าทวงซ้ำทีนี่
หูซื้อมาเนี่ย
ลักษณะเนี้ยเขามันคือเขาหน้าปังเถอะ แข็งว่าสั่งนี้นี่ไปหนึ่งกินก็ไม่ได้ อันเดียว
เป็นยัง
อันไอ้เจ้าของบ้าน
ครับ
เพียงไหมเห็นไหม
เอามันเป็นยังไงนี่
มันเป็นตะแคงข่อยว่าเอาอันนี้อันมุเจ้ามิเขาไร่เบอร์รี่บ่
เขาไล่เบอร์รี่
บาทนี่เนาะ บ่มีดอกเขาได้บ่มีบ่มี
เอาเมียสีชมพูนอนถุงสีม่วงหันแหนน้ำตาลมันหน่อย
บ่เคยเห็นจักยา
อันเขากล้องมีบ่สั่น
เนี่ยถามหาเขากล้องอีกเขาไล่เบอร์รี่กับบ่มีเขากล้องกับบ่มีมีแต่เขาสากกันแล้วบ่
เป็นบ้าตีคนไม่อยากเขาดำเขาแดงมั้งสันนี้ อันนี้บ้าเอาเพี้ยนไหม คันว่ามีเขาเขาไม่เล่ก็ได้
เฮ้ยมาส่งเรียกให้เรียกขาดไปเลยนี่ผมมาขอเขาไม่ทั้งมาไหนน้อเนาะ
มาในทางประจันตคามพุลา
ประธานข้ามบ้านเก่าเขาได้ไอ้เบี้ย
เอาเข้ามา
ผมเมื่อคืนหอดนอนพิมพ์รักนี่อาย ถามมันเพิ่งรู้จักนอนพิมพ์บ่
คันว่าอยู่ทางมัดจันทคามอีหลี หูจักสาวน้ำสาวตับสาวนวลพิมพ์บ่
เพิ่นคือหมู่จากเฮาเอ้ย
ใช่ไหมนะ
อันที่บ้านสิหุยจักอยู่สไหนบู
เฮ้ยสิได้คิดยังไง สาวนวลพิมพ์ลูกมีอิ่มหีเขี้ยวเลยเนี่ย
เที่ยวมาเที่ยวแต่หีเลยแต่แค่กูกับเที่ยวเลย มาขอข่าวเด้มาเลยมาสำรวจสัมปโลกว่ากูเด้
เป็น
แม่งเดอสมอสิมาสอดีเถอะ
ถือไฟจอย
มาคือนักเลง
แต่ว่าเอาจะได้ไอ้เบี้ย
เอาเขาไปเบื้องหน้ามั้งอีพูดจังไหน
มันมา
ต้องบอกนักเลงแท้
ไปยัง
มาคงขืนเยี่ย
ยังมันเจ้า
มึงป้องกันเยี่ยไว้เด้อ
มาทำไมเรื่องเขาต้องรอไปครับไป
เปิดได้ไปหมดแล้วเนาะ เอ้าของหน้าของตาห้อง
เออ เนี่ยเมื่อกี้ไฟนั้นมาเรียกคือบอกโง่
เปิดเบิ่งเลยเบี้ย
โอ้โหจังไหน
เอานวลพิมพ์
ไอ้ก็เหมือน
เอา นวล
มารับเองเสด็จไหล
ไอ้เบส
เหรอ
ไอ้เบสเบิ่งดูนี่นวลพิมพ์เป็นลมเนี่ยไอ้เอาน้ำมาเป่าเร็ว
โอ้
นวล
พี่มึงอย่าตายนะพี่หลอกย่านกูเลยพี่
ครับเป่าเลยครับไอ้ ไอ้เบสให้เป่าไม่ได้ให้กิน ให้เป่า
เอามึงไม่ได้กินน้ำจากเกียร์ตี มาเบาของน้องกูดีจังนะ
โอมเพียง
โอ้
ยังเอาดิ
มาเห็นแต่มึงอมชีมาพูดสิ
ไม่อยากที่บ้าน
รู้สึกตัวบ่พี่นาง
พิมพ์ เห็นกระเซ็น
ผู้สาวมาหาข้าวเหมือนแน่เนี่ย
โอ้ยคำเหมือนเธอ นวลน้องอยากรู้แล้ว
เอาเดี๋ยว โอ้ยพอดีเรียนได้เดียวเว้ย
เดี๋ยว กูใส่เอาตีนใส่ไม่รับการก้อนตีนสีดำ
ว่ามันผีกองไฟมันที่หลุดไปเบี้ยมันเป็นจังสั้นเลย
เอาปันกันสัก
ไปทั่วแล้วไอ้
ไอ้คำเหมือน
ที่แบบนี้ไปใส่นวล
ปล่อยนวลพิมพ์ไปซะนวลพิมพ์อยากอายไอ้คำเหมือน
เอาเสียไอ้เห็นอย่างนั้นดูดิเรียกกีฬาคือคุณบ่เคยรู้จักกันหลาย ขึ้นไปกินน้ำกินทาที่เพื่อนไอ้ ให้ไอ้ทำข้าวเพิ่งสกอนนวล ไปลาไป
ใช่นะตอนวางคนแค่ ความอายแสนอยากอดพื้นเธอ สะอื่นดันเด
ไปจังใดมาจังไหนเนาะนี่
หน้าตาเจียดบ่เพียงแพ้คำสอนแพ้อยู่ไพศาล เปรียบเพื่อจานะผู้ลบล้อ มาสับหอยก็ลอย เปื้อน
เห็นไหมมึงเนี่ย
มาเสียเตือนว่าคนลงยังที่ยืนฟื้นลูกไป ยังผิดไปหาเงินแก่ ยังสิได้อยู่เย็น
สำบายดีบ่นวล
หลายเวลาแต่เวลาบ่เอื้อเอาเท่าทาง
บ่ได้เข้าได้เข้าจ้าเถื่อ
พี่มีกับอย่างน้องงาม จะไง สังเสน่ห์ตน
บ่เป็นหยังดอกนวล
เวลาจนในหัวนะพอ ขอท่านไป พอได้ นะ
ขอท่านมาตินวล
มันความหวังทุกสิ่งเสียวผัวน้องหักจองจู
อยู่พยากระตื้นกูบักกอก
เมาแบบมันยังสัวลุงที่ดาสารพัด
ตีดาสารพัดทอง
ท่านสันมูลให้นากะขายเกีย
ป้าไทยหน้ากะขายเคียง
เมียแต่กินกับเล่นและไง บ่ จนมาเช้า พี่น้องเนื้อไต ลายสะ ท่านเมียไปรับจ้างบาทหนึ่งจะเหลือพัน แทนปันใด กับบังคับแย่งเอาบ่เหลือได้
อย่างมาเบิดสุบาททุสตังตินวล
ทนอยู่ไปคือเป็นหา จังเป็นสินสาตา ล้วนน้องหากมองมน ย้อนหลงเสือแต่ความคง ไล่ห้วยหัวหน้าประสวงสี ขออยากเปลี่ยนให้สวงเว โอ้ ย เด้อพี่
เป็นไปจังใดมาจังใดก่อนนวล เสียน้ำตาแล้วก็สู้ไอฟังดู
ไอ้ขมือ ตั้งแต่นวลพิมพ์อยู่กับไอ้สุดใจ ไอ้สุดใจก็กินแต่เหล้าเมาแต่ยาสุมือสุมือ กลับมากับมาตีมาขานวลพิมพ์กับลูก นวลพิมพ์โมโหเสียจะไหนดีไอ้
ไอ้สุดใจเราเป็นบนันบ่นวล
เห็นใจ
บ่เป็นอย่างดอกนวลเด้อ นวลพิมพ์ แผลใจอ้ายยังมาท่านหายนุ่มเนา ยังมาท่านอยากพอของซ้ำไปเธอสอง ไอ้คือเหมือนอยู่นี่กับว่าท่านมีลูกมีเมียดอกนวล ว่าแต่นวลก็ไปสุดใจนี้ได้รู้ร่วมกันจะคนแล้วอีหลา
ได้น้ำกันสองคนละจะไอ้
สองคน
ไอ้บ่ต้องไปบอกถึงไอ้สุดใจดอก เราบ่เคยสนใจนวลพิมพ์กับลูกดอกไอ้
อ้าว บ่เป็นอย่างนวล มื่อนี้นวลกับพี่น้ำมาขอท่านเขาวะติ มื่อนี้มันสิมือสิคำแล้ว ไอ้ก็เหมือนว่าให้นวลกับพี่น้ำนะ ข้างอยู่เมื่อไหร่ขึ้นหนึ่ง โดยสิบอกกับเบสกับโมขนเข่าขึ้นเกวียนไว้ เดี๋ยวเมื่อสอบพวกไอ้ไปส่งหอดบ้านนวลเนาะ
อันถ้าเหมือน
ครับ
นอนนี่จังไดนี่มือใหญ่พระเดชมาสี่แรกเขาดิ
โอ้ยไม่ได้มาว่าสีเนี่ยเขา นอนอยู่ผู้ละห้องอยู่ผู้ละบอลกันได
พ่อ ไปย่านเคยห่างใจเจ้าของมาอยู่สนอง
มันเป็นยังไงเดี๋ยวนี้
อ้าวขันน้ำมือเว้นเดี๋ยวพ่อนวลน้ำได้เคยเงี้ยโยดโยดโลก
เฮ้ยมึงเป็นบ่อต้นนี้เปลี่ยนเลย
นี่ ก็อยากเสื่องหมดที่
ว้า
ไปเป็นพ่อ
เปลี่ยนไปเนาะ
มาจากไหนนวล
ไอ้ขเหมือน นวลทิมก็สินอนข้างไม่ดีบ่ได้ดอกไอ้ ถ้านายสนใจแล้วหูแล้วก็สิตีสิขานวลทิมอีก
โอ้ เป็นผู้ยาผู้ยิ่งเดินทางย่ำมาคำมาคืนน่ะมันอันตรายหูบอ ทางน้องผมมันเปียวอยู่ นอนอยู่ข้างในข้ามเมืองนี่หลายคืนหนึ่งปลอดภัยที่สุดแล้ว <laughs> บ่แม่นอะไอ้ข้ามเมืองไม่เห็นยังเลย
เฮ้ย ต้นกระตั้งหลายเขตนะพาที่บางที่หนึ่ง
ขอโทษครับ
หากินตามบทดีดีเนาะ
โอ้ยนิดเดียวกับอะไรนะ
พิม ใหญ่ว่า มันจะคำกับมือคืออายว่ากันล่ะ นอนนี่จะขึ้นคือสิว่าเป็นหนังดอกมืออื่นจังให้เราเอาเขาไปส่งคันมึงมานอนนี่บ่ได้เกยล่ากระที่ใหญ่ว่า
ทำสันติเอ้ย
เอาสลาลากาลสินกันเถิด
300 โล
ใหญ่ไม่ผู้ขับรถซอย
ไปสันเอ้ย
ไปได้สั่นนวลเนาะ